สวัสดีค่ะ คิตตี้มาแล้วนะคะ วันนี้คิตตี้ก็จะมาทำพิซซ่านะคะ เราไม่ได้ใช้เตาอบนะคะ เราไม่ได้ใช้ไมโครเวฟด้วยค่ะ แต่วันนี้เราจะมาใช้กระทะไฟฟ้านะคะ อุปกรณ์ก็จะมีไข่ ผงฟู เนย โยเกิร์ต แล้วก็แป้งสาลี แล้วก็ สับปะรด ปูอัดแฮมนะคะ ถ้าชอบน้องคิตตี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดดิ่งกุ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องคิตตี้พาเพลินด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มผสมแป้งกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นต้องปอกไข่ก่อนนะคะ ต่อไปก็ใส่โยเกิร์ตนะคะ โยเกิร์ตเทใส่เลย แล้วก็เนยจืดนะคะ นี่ ต่อไปก็ผงฟูนะคะ ก็แป้งสาลีนะคะ ต่อไป คนก่อนค่ะ คนไข่ให้มันแตกนะคะ คนให้มันเข้ากันนะคะ บีบีบนคนให้มันเข้ากันเลยนะคะทุกคน แล้วก็คนให้มันเข้ากันแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มใส่ แป้งกันเลยนะคะ ใส่หนึ่งช้อนหรือสองช้อนก็ได้นะคะ ใส่ทีละน้อยๆค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆเลยจะใส่หนึ่งช้อนช้อนหรือสองช้อนก็ได้ แต่คิตตี้จะใส่สองช้อนค่ะ ช้อน คนนะคะ ค่อยๆใส่ค่อยๆคนด้วยนะคะเพื่อนๆ เติมไปจนกว่าแป้งมันจะเหนียวเลยนะคะ เหนียวเกาะตัวเลยนะคะเพื่อน เขาแตกพอดีเลยใช่ปะ โอ้เยอะมากเลย แป้งเยอะ ตอนนี้แป้งเยอะกว่าเครื่องปรุงแล้วค่ะทุกคน นี่เราก็ เขาจะเป็นได้ไหมไม่ทันแป้งเริ่มจับตัวแล้วนะคะ เมื่อเราคนเป็นก้อนแล้วนะคะเดี๋ยวเราเอาไปใส่กระทะกันเลยค่ะ ก่อนอื่น ทาน้ำมันลงเลยก่อนนะคะ ทาน้ำมันเลยนะคะทาให้ทั่วมือเลยนะคะ ก่อนอื่นก็จับเลยนะคะ ไม่ติดมือเลยค่ะทุกคนดิไม่ติดเลย นะคะเราไม่ต้องนวดแป้งนะคะเดี๋ยวเราใส่กระทะแล้วเราแต่งหน้าเลยค่ะ บีบีแบนๆแล้วแต่ปริมาณของใครเลยนะคะ ทำให้มันเป็นกลมๆนะคะ แผ่ๆเหมือนขนมปังที่คิตตี้รีดตอนนั้นเลยค่ะ เมื่อเราทำแป้งให้มันกลมแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาใส่แต่งหน้าให้มันกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเราก็ใส่ซอสก่อนรอบนึงเลยนะคะ <laughs> ทาให้ทั่วๆเลยนะคะอย่างนี้เลยค่ะ ก่อน ต่อไปแล้วก็โรยชีสก่อนสำหรับคนที่ชอบชีสเหมือนคิตตี้นะคะโรยนิดหน่อยนะคะข้างล่าง แต่ข้างบนจะโรยเยอะกว่าเดิมค่ะ เราจะใส่ชีสทั้งหมดสองรอบนะคะทุกคน ต่อไปเราก็ใส่เครื่องนะคะใส่ชีสใส่แล้วเดี๋ยวเรามาใส่ท็อปปิ้งแต่งหน้ากันได้เลยค่ะแล้วแต่ทุกคนเลยค่ะแต่คิตตี้จะทำหน้าฮาวายเอียนนะคะ นี่ก็คือโรยที่ก่อนเลยนะคะโรยคิตตี้จะโรยแบบรอบๆเลยนะคะนี่ รอบแบบมือเลยค่ะนี่ อัดแน่นๆใส่ครีม ไม่ต้องห่วงหน้าหรอกค่ะ คิตตี้ใส่ห่วงจริงค่ะ แฮมเลยนะคะ ก็เป็นคนชอบแฮมอยู่แล้วค่ะ ตกไม่ได้เลยได้แค่ตกนะคะ พอค่ะต่อไปแล้วเราก็ใส่ชีสอีกรอบเลยนะคะ เต็มเลยค่ะ ชอบชอบ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราใส่ซอสกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็ใส่ซอสแล้วปิดฝาอบแล้วเปิดกระทะเลยนะคะ อันนี้ฉ่ำๆเลยลูกชอบ เดี๋ยวเราเปิดกระทะอบกันเลยนะคะใช้ระดับหนึ่งนะคะ ปิดฝาเลยนะคะ แล้วเราก็เปิดไฟระดับหนึ่งเหมือนที่คิตตี้พูดเอาไว้เลยนะคะ แข็งจัง นี่ก็เปิดแล้วนะคะ มาดูกันว่าพิซซ่าของคิตตี้จะสำเร็จหรือเปล่า พิซซ่าสุกแล้ว
หน้าตาเป็นไงคะ ได้เรื่องไหม
ได้เรื่องค่ะ เดี๋ยวเรามาหั่นกันเลยนะคะ หั่นเลยค่ะ พิซซ่าคิตตี้ก็เสร็จแล้วนะคะน่าทานเลยค่ะเพื่อนๆ คิตตี้จะชิมให้ดูนะ แต่ชิ้นนี้แหละน่าทานที่สุดและชิ้นเล็กๆจิ๋วๆ อยู่ข้างล่างเลย
ยืดไหมดูซิยืดไหม ร้อนไหมคะ
ร้อน
เป็นไงคะ
เลือก
เหมือนเราสั่งพิซซ่ามาไหม
อืมค่ะ ฟิน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของคิตตี้ก็อย่าลืมกด subscribe กระดิ่งกุ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องคิตตี้พาเพลินด้วยค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย